ผู้ชมครับบางจุดตอนนี้อย่างที่จังหวัดเชียงรายครับสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอย่างที่อำเภอเทิงครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็คือที่เวียงแก่นตอนนี้ถูกน้ำป่าเข้าท่วมตั้งแต่สามวันก่อนนะครับบางพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ หลายหน่วยงานหลายภาคส่วนเร่งเข้าช่วยเหลือครับ นี่เป็นความเสียหายของถนนสายหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับเชื่อมระหว่างอำเภอเวียงแก่นกับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ จุดนี้อยู่บริเวณบ้านผาแลปางหัดนะครับอยู่ที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายถูกน้ำงาวกัดเซาะสัญจรได้เพียงช่องทางเดียวครับ เช่นเดียวกับบริเวณบ้านหนองเตาปางปอนะครับอยู่ที่ตำบลปอเหมือนกันถนนทรุดตัวลงไปทำให้รถผ่านไปมาไม่ได้ครับ ชาวบ้านบอกว่าถนนตัดขาดนะครับไฟฟ้าดับ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมาสามวันแล้วครับตอนนี้ต้องใช้ชีวิตด้วยความลำบากครับ
พอไหมครับ
ข้าวสารอาหารนี่ยังพอพอบ้านเรามันเป็น บ้านชนบทเนาะยังยังกักเก็บอันข้าวสารอะไรไว้บ้างก็ก็ยัง
ไม่เสียหายเนาะ
ครับ
แต่ว่า
เสียหายบางส่วนก็ยังยังพอมีอยู่
อืม แต่ก็ลำบาก
ลำบากครับ
อืม
ไปไหนไม่ได้
โทร โทรศัพท์ใช้ได้ยังครับ?
โทรศัพท์ ขาดหมดเลยไฟฟ้าดับสองสามวันนี้ตัดขาดหมดไม่เหลือสักอย่าง
ขณะที่เส้นทางขึ้นไปยังดอยผาตั้งแล้วก็ภูชี้ฟ้านี่เป็นวันแรกนะครับที่รถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้พบว่าบางจุดมีดินสไลด์ครับบางจุดมีเสาไฟฟ้าหักโค่นถนนทรุดหลายจุดนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างในตำบลปอหลายหมู่บ้านครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเทิงในย่านเศรษฐกิจตัวอำเภอตอนนี้ระดับน้ำอิงยังสูงอยู่ครับส่งผลให้ย่านเศรษฐกิจยังถูกน้ำท่วมนะครับ ขณะที่แม่น้ำอิงเริ่มไหลเข้าท่วมพื้นที่บริเวณตำบลสันทรายงามอำเภอเทิงและตำบลต้าอำเภอขุนตาลนะครับมีหลายหมู่บ้านครับได้รับผลกระทบในตอนนี้ข้อมูลจากสำนักงานปภจังหวัดเชียงรายครับบอกว่าขณะนี้มีพื้นที่น้ำท่วมแล้วสิบเอ็ดอำเภอมีคนได้รับผลกระทบ ห้าพันหกร้อยสิบห้า ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ไร่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนนะครับอยู่ในอำเภอเวียงแก่นครับ